สวัสดีครับ อยู่ผม XindyXia นะครับ วันนี้อยู่ในเกม King God Castle นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวลอง PvP กันดูนะครับ หลังจากที่ผมกลับมาแล้วก็ฟาร์มมาประมาณ สี่ วันนะครับ ก็มาดูกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม ก็แต่ก่อนเนี่ย ไม่ใช่แต่ก่อนสิ ก็คือ สองสาม วันที่แล้วนะครับ ผมลองไต่มาก็อยู่แต้มประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม เอ่อทีมที่ใช้นะครับ ตอนแรกเป็นฮันซีนะ ก็คือทีม สาม นะครับผม นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะ จริงๆอ่ะผมกะว่าจะเอา S tier แต่ว่าผมไม่มีตัวนะครับผมก็ตรงนี้ก็เลยอดเล่น แล้วก็ฮันซีก็สมบัติออฟประมาณนี้นะครับผม มันไม่ได้ออฟดีอย่างนี้หรอกตอนแรกอ่ะ ทีเนี้ยผมคือหลังจากผมไปบ่นในกลุ่มอ่ะ แล้วก็ออฟ scope วันเดียวนะครับ เมื่อวานที่ผมบ่นในกลุ่ม Facebook อ่ะ แล้วผมก็มาลองออฟเล่นนะครับ นั่งฟาร์มตอน hot time ก็ได้เลยครับ ออฟน่าจะ top แล้วนะ ก็เดี๋ยวโยกช่องเอานะครับผม แล้วก็ทีมก็อยู่ประมาณนี้ เล่นเมื่อวานก็ไต่มา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็ค่อนข้างหัวร้อนกับไอ้ scope นี่แหละ <laughs> ก็ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับก็เปลี่ยนทีมมาลองเล่นกระหล่ำดูนะครับ ก็เห็นเขาว่าโกงนะ ซึ่งซึ่งผมไปโดนแล้วแหละ มันก็มันก็โกงอ่ะแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้สมบัติแบบนี้กันนะครับ แต่ว่านี้ผมลองแหวกแนวดู เพราะว่าอันอื่นน่ะ เช่นหมวกเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็อะไรขวดยาก็ออฟมันมันจะว่าดีก็ดีแหละ แต่ว่าไม่อยากใช้นะครับ เอาเป็น damage ไปเลย ก็เล่นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็แท่นเป็นฮีโร่สิบห้า ทองสิบนะครับ แล้วก็เล่นแค่สองตัวเลยก็คือกะหล่ำกับมาล่านะครับผม เอามาล่ามาแค่ stack วอยนะ ก็มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมเซตทีมไว้นั่นแหละ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็ก่อนก่อนไป PvP นะครับ แผนตอนนี้คือเร่งทำสมบัตินะ ผมก็จะมี top อยู่ เกือบ top อยู่ที่มี top สองชิ้นนะครับวอยกับหน้ากาก แล้วก็ scope ก็เดี๋ยวโยกเอาก็ top แล้วครับ แล้วก็เอ่อที่ผมทำไว้อันนี้ชาติหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคงได้ย้ายออฟมานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวคงได้ทำต่อนะครับผมพวกนี้ตามลำดับ แล้วก็มีทีมเวทอีกอันหนึ่งนะครับ ที่กำลังปั้นก็คือเป็นฟาราเอลนะครับ ก็คือผมจะทำทั้งสายเอ่อสายความเร็วแล้วก็สายเวทด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนเพื่อนอยากจะก๊อปทีมก็จะได้มีให้ก๊อปทั้งหมดเลย ตอนนี้เวลสิบสองนะครับผมก็กำลังมาสมบัติก็ประมาณนี้ครับที่ทำไว้ แล้วก็หน้ากากของสายเวทนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อโล่นะครับผมก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ มีเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเศษมันไม่พอ อ่ะพูดมากไปแล้วก็เดี๋ยวลอง PVP ดูครับ นี่ผมจัดทีมไว้แล้วนะ ผมจะเลี่ยงขอนไม้นะครับผม เพราะว่า เอ่อแพ้ทางนะ เพราะว่าเราใช้สโคปนะครับ ก็เดี๋ยวลองดู ทีมผมก็ตอนแรกนะครับ ได้มาล่ามาดาวเงิน ก็น่าจะแพ้นะครับ ตามระเบียบ ทางที่สองนะครับ ก็เอา เอ่อ เอามาล่ามา stack วอยนะครับ สองตัว แล้วก็ turn ที่สามนะครับ เอามา stack วอยสามตัว เป็นหกพอดี max พอดีนะครับผม damage ก็ประมาณ สามพันสองร้อย กับ สี่พัน ความเร็วในการโจมตีหกนะครับ แล้วก็เอาลูเนียมาตัวหนึ่งเผื่อไว้ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น มาล่าสามตัวนะครับ แล้วก็กระหล่ำสี่ตัว เนื่องจากว่ากระหล่ำเนี่ย ถ้าถึงแม้แค่อยู่แค่สองดาวหรือว่า สองดาวเงินหรือว่าดาวทองมันก็โหดอยู่ครับ เพราะว่าสมบัติผมออฟไป สองร้อยหกสิบกว่านะครับ ก็มีประโยชน์กว่าเอาตัวอื่นนะ ถึงแม้ผมจะเอาตัวอื่นมาทำดาวทองอ่ะ มันก็ไม่ได้โหดเท่าตัวที่ เราเน้นออฟสมบัติไปนะครับ ก็คือแรงมากตอนนี้นะครับ ลองดูว่าเราจะไต่ ได้กี่เกมนะครับ เดี๋ยวไม่พูดมากนะครับ รีบไปเลย ว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับผม ก็ลองดูนะครับว่าแพ้ทางแบบไหนบ้าง แล้วก็ชนะทางแบบไหนบ้างนะครับ ผมจะเลี่ยงขอนไม้กับพวกตัวตีไกลนะ เพราะว่าเสียเปรียบนะครับผม โอ้หนักอยู่ ทีมที่จะแพ้ก็น่าจะกระหล่ำด้วยกันเนี่ยแหละครับ เพราะว่า มันโกง <laughs> พูดตรงๆคือมันโกงนะครับ ด้วยความที่มันหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือโกงมาก ก็ดูกันไปยาวๆนะครับว่าเป็นไง ก็ตอนนี้สมบัติค่อนข้างออฟดีนะครับ ท็อป มีทุกชิ้นเลย แล้วก็ มีสองตัวเลยนะครับ ทั้ง เอ่อ tier เจ็ดกับ tier หก เกมสองเกมสุดท้ายน่าจะแตกยากนะ ถ้าไม่ได้เจอแบบช็อต จังหวะนรกนะครับ ก็น่าจะไหว นี่เขาเล่นยอนนะ แปลกๆ ลองดูก็ได้ เวลาเจอทีมไหนแปลกๆนะครับ คนที่เพิ่งเล่นใหม่ก็แนะนำให้ ลองเข้าไปสู้นะครับผม เพราะว่า ถ้าไม่สู้หลายๆทีมเราก็จะไม่รู้วิธีแก้ทางนะครับ ว่าเราชนะทางทีมไหนแพ้ทางทีมไหนนะครับ มันแรงนะเนี่ย เออเนี่ยเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่คิดว่าคนมีคนจะเล่นนะครับ ยอน นี่ก็โหดนะ โอ้ดูดแรงมากเลย แล้วก็ฮิวใช้ได้ใช้ได้ น่าเล่นอยู่นะครับ โอ้โคตรแรงอะดูดิ โอ้โห เนี่ยดูดิ ทีมที่แบบผมไม่คิดว่าผมจะแพ้ผมก็แพ้นะครับ ก็มันมันสนุกตรงนี้แหละ เวลาเล่น PvP นะครับ ก็ แตกไปหนึ่งนะครับผม อืม นี่แล้วกัน นี่แต่เมื่อกี้เซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะ ไม่เคยเห็นใครหยิบมาเล่นนะครับผม แต่เอาจริงๆนะ ไอเนี่ย ไอกระหล่ำเนี่ยโคน nerf นะครับ เพราะว่า โกงเกินทั้งนั้นทั้งที่ผมเล่นนะ ผมก็ไม่ว่าโกงนะ นี่แค่เลเวลสิบหกเองนะครับ หน้าแบบหน้าลดไอ้อะไรนะ หลบหลีกอะครับ เหลือสัก สามสิบ ผมก็ว่าโกงแล้วนะ นี่กี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ tier เจ็ด หรือว่า tier เจ็ดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน่าจะแบบเพียงพอแล้วนะ เพราะงั้นพวกไอ้ฮันซีอะไรเงี้ยก็เล่นไม่ได้เลยครับ ที่เป็น damage เร็วๆ damage แบบหลายๆฮิตนะครับ น่าจะแบบ nerf อะ ควร ควร nerf จริงๆ อ่า นี่ scope เหมือนกัน แล้วก็ เนี่ยอย่างผมชนะทางโจไป ผมก็จะจิ้มมันที่ <laughs> โจไปตัวเดียวนะครับผม ถามว่ามัน มันโกงไหมโจไป มันก็เล่นได้ครับ แต่ว่า เนี่ยมันก็ยังปาดตาย มันอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยครับ จริงๆผมก็เมนโจไปนะ แต่ว่าตอนนี้แม่งแบบเล่นไม่ได้จริงอะ เจอไอ้กะหล่ำเนี่ย น่าเกลียดมากครับ ก็ จบไปนะครับผม รอบที่หกไหม อืม รอบที่หกนะครับ เดี๋ยวอีกสี่รอบ เรารีบไปนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน อันนี้คานาร์กนะ จริงๆคานาร์กเนี่ยมันเป็น meta ตอนนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆต้องมี scope เพราะงั้นระยะโจมตีมันสั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก็ได้ไม่รู้จะไหวไหมนะ อันนี้ อันนี้ถือว่าลองให้เพื่อนๆนะครับ พลังเวทเขาสองร้อยเลยนะ ออฟ ไม่ธรรมดา แรงนะครับเนี่ย ออฟ damage สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็ค่อนข้างแรงเลย แต่ว่าเรามีหลบไง <laughs> เรามีการหลบมันโคตรโกงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแหละ เกม Develop นะครับ ควรต้อง nerf ได้แล้วนะครับกะหล่ำ นี่ขนาด <laughs> เลเวลสิบหกนะ หายหมดดูดิ ก็มาเป็นพันเก้าแล้วนะครับผม ก็ชิวๆไปเรื่อยๆ อุ้ย กดผิด เออ เจอกระหล่ำสองทีมนะครับ แต่ขอเป็นทีมล่างดีกว่า ทีมบนมันมีขวดยานะครับ ก็ไม่อยากเสี่ยง เขาน่าจะถึกกว่าเรา โอ้ถึกมากอะ แต่ก็ยังไหวนะครับ แล้วเรามี <laughs> สโคป เราไกล เราตีเขาไกลกว่านะ แต่มันอยู่ที่ดวงนะครับ หลบใครหลบได้เก่งกว่าก็ชนะไปนะครับผม นั่นไง เห็นไหม โอ้ ดูดิ โคตรน่าเกลียดเลยอะ <laughs> ไม่น่าแพ้เลยนะครับเมื่อกี้ แต่ก็แพ้แบบงงๆ เฮ้ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะ ตอนนี้ก็กระหล่ำเหมือนกันครับ แต่เป็นกระหล่ำแท้งนะ แล้วก็เขาเล่นแบบ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูกันเลย อันนี้ถือว่าลองนะครับ ทีมนี้เขาใส่ธงมาให้มันโดน damage เบา แล้วก็เป็น ยื้อเวลาให้นานนะครับ damage ก็ขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่รู้เราจะไหวไหมนะครับ test ให้ดู โหเขาดาวเยอะมากเลยดูดิ สองตัวเลย ทั้งที่เราใช้หน้ากากนะ โอ้ ถามจริง ก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่ผมตายได้ไงวะงง โอ้โห ดูเขาดิ หลบน่าเกลียดเกิน ไม่ใช่ไม่ไหวนะครับ แต่อันนี้คือแบบซวยจัด หลบเอาหลบเอานะ ก็ สิบเกม เอายัง อันนี้เก้าเกม แถมอีกเกมหนึ่ง อันนี้เอาจริงแหละ ว่าติดเล่นมากนะครับ เดี๋ยวแต้มลด นี่ก็หนักเหมือนกัน เดี๋ยวผม ผมให้ดูนะ ที่ที่ผมลองเทสให้สองเกมนะครับ เมื่อกี้จากเก้าเกมก็ที่แพ้นี่ก็เป็นเพราะทีมอีกฝั่งเป็นกะหล่ำนะครับ แล้วมันก็หลบตลอดเลย ลองพิจารณาดูครับทีม ได้มีไอเทมผมตันนะทั้งคู่เลย แต่มัน มันอยู่ที่ว่าอีกฝั่งดวงดีกว่านะครับ เขาหลบกระจุย เนี่ยดูดิ อ่ะ เนี่ยดู หลบน่าเกลียดมากอะครับ โอ้ผมปาดเขาไม่โดนแล้วเขาปาดผมโดนรัวๆไหวไหมเนาะทีมแบบเดียวกันเลย แต่เขามีมาโน่นะครับ ผมไม่มี ไม่น่าไหว อ้าว ไหวเนี่ย <laughs> อยู่ที่ดวงจริงๆครับ ก็สิบเกมนะครับผม เรามาอยู่เกือบพันเก้า ถ้าไม่ติดเล่นสองที่เทสให้สองเกมก็ชนะเก้านะครับ ผมว่าประมาณก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ชิวๆ ไม่ได้ถือว่าลำบาก แต่ว่าด้วยความที่เลเวลผมมันน้อยครับ ก็ไม่ค่อยอยากเล่นทีมชุดนี้เท่าไหร่นะ จริงๆอยากเล่นเป็นพวก S tier มากกว่านะครับ แต่ว่าไม่มีเลเวล ก็เดี๋ยวรีบทำสมบัติก่อนนะครับ ให้มัน top จะได้ลง PvP เป็นคลิปแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงขึ้น rank King นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากถึง rank God ก็เออฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม เออ แล้วก็อัปเดตอีกนิดหนึ่ง บ้านตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะครับที่เลเวลแปด แล้วก็โรงแรมก็ตันแล้วที่เลเวลแปดนะครับ ตอนนี้กำลังอัพแท่นตีเหล็กนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมมาศึกษาว่าวิธีทำหินโยกรูนนะครับ ว่าทำยังไงเดี๋ยวมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ